สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JOE&NAM IN NYC ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา reaction เพลงซิงเกิลแรกของน้องๆ LYKN ค่ะ เราเป็นคนที่ดูรายการ Project Alpha มาก่อน คือเราเนี่ย เป็นคนที่ชอบดูรายการ Reality Show แบบตามหา Survival ตั้งแต่อะเริ่มแต่ โฟร์ Eve Last Icon แล้วก็รายการอื่นๆ ของเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันมีของรายการ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ชื่อรายการ The Alpha แล้วคะเขาค้นหาบอยแบนด์รุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้รายการก็จบไปแล้ว แล้วก็คัดได้น้องๆห้าคนมาเป็นศิลปินชื่อว่า LYKN นะคะ ที่ฟังมาคร่าวๆเหมือนประมาณว่า อยากแปลงแปลงร่างเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็โชว์ความสามารถที่เป็นความหมาป่าความอะไรของน้องๆอะไรประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคอนเซ็ปต์คืออะไร แต่ก็รู้ว่าเป็นชื่อหมาป่าประเภทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ล้อจากรายการ The Alpha ที่น้องๆก็เป็นหมาป่าที่ต่อสู้กว่าจะมาได้เป็นผู้ชนะห้าคนในวันนี้ แล้ววันนี้น้องๆก็มีซิงเกิลใหม่นะคะ ชื่อซิงเกิลว่าเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเราเป็นเพื่อนหรือว่า MayI ค่ะ น้องฮงเป็นคนคิดชื่อภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเพลงจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Bangkok ใครเดินอะเท้าใครอะวิกล่องอะไรอะหูหมาป่าก็มาแล้วเห็นไหมอู้มาแล้วใคร โอ้วิลเลียม ตุ้ย เลโก้โห colorful มาเลย
ฉันไม่รู้ไม่เคยกล้าเดา
เมื่อกี้ยังขาวดำอยู่เลย
ว่าเธอรักเขามากเท่าไร
โอ้เสียงเลโก้
แต่ ฉันแค่รู้และก็แน่ใจ
เลโก้อะเป็นภาพลักษณ์ของความสดใสทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ว่าคุณนั้นไม่ได้รักเธอ
เขาโลเลไม่มั่นคงแต่เธอกำลังเลตัดทิ้งลง
โอ้ยนัดหล่อมาก โอ้ยฉันเป็นเมนนัดบอกเลย
แล้วฉันลงเอาตัวเข้ามาคนเดียว
ตั้งแต่รายการแล้ว
กับเรื่องนี้ที่ง่าย ความเดียวดายทำให้ใจเธอคิดมากทั้งที่ในความเป็นจริงฉันจะทิ้งก็ไม่ยากแค่พูดว่าเลิกเลิกเลิกเจอคนไม่จริงใจยังไงก็ต้องเลิกอ้อเธอรักใคร
ฮง ฮงก็น่ารัก ฮงนี่เหมาะกับการแรปมากเลยทุกคน เออ
เพียงคนไม่ก็แค่นั้นยังเธอนะหา
main vocal ของฉันน้องวิลเลียม
ใคร
สายฝอไง
ที่ดีในมากกว่านั้น
ชอบวิลเลียม
เก็บน้ำตาเธอไว้เลยเก็บเอาไว้เอาไปใช้รดน้ำต้นไม้
เลือก main ยากเหมือนกันนะวงนี้เอาจริง วิลเลียมก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งใน main <laughs> มี main หลายคนได้ปะ
เลิกกับเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาไป
กับเขาเดียวเหงาเรา ไปเอาป่ะ เอาป่ะ
เพราะฉันนั้นเศร้าด้วยคนเดียว
เคยฟังผ่านๆบ้างแล้วนะแต่เอ็ม
ฉันก็เช็คเงาขึ้นมาพอดี
วี ยังไม่เคยดู
นะขอเหงาเป็นเพื่อนกับเธอ
กับเธอ ให้ป่ะ
เธอจะโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อ
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เธอเดี๋ยวฉันดูแลเธอก็ได
น้องมันเต้นไปจ้ริงๆอ่ะอุ้ยชอบท่านี้ Feeling ผิวปากคือดีอะ
How to ลืมคนไม่จริงใจ คือการลองมองหาคนใหม่
นัดร้องดีขึ้นเยอะเลยอะทุกคน
หาใครไม่เจอ
จริงๆนะเสียงหนาเสียงแน่นขึ้นเยอะเลยอะ
จะมองไกลๆมันเสีย
มีบางคนที่ตามติดเธอประจำ มีความจริงให้เธอหนึ่งคำ
เลโก้มันต้องสืบอะ
อยากให้เธอได้ฟังจริงจัง baby
เล่นหูเล่นตาเป็นที่หนึ่ง
เอ้ยอ่ะเขามันโคตร bad มาทำเธอ sad ถ้าเธอโคตร
เมื่อไหร่จะถึงคิวน้องตุ้ยฉันเนี่ย
mad คิดจุจุสาธุทุขอให้เธอเจอคนดีๆเพราะเดี๋ยวเธอเองก็ต้องมาเจอฉันจะเป็นไหลให้เธอพิงจะเป็นหมอนให้เธออิงจะคอย
ฮง ชอบฮงแรปมากอะ
entertain กรุงกริ้งกรุงกริ้งอะอยู่กับเขาไม่โอเคแต่ว่าฉันนั้นโอเคเพราะเราไม่เกเรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะ
ฮงหน้าเหมือนจะแบบเรียบร้อยแต่จริงๆคือแบบ swag เหมือนกันนะ อุ้ย
ผิดคน
เนี่ยเป็น vocal ที่ชอบอะชอบเสียงตุ้ยมากอะ
ที่ดี
ตอนแรกในรายการเราไม่เห็นตุ้ยเลยนะเว้ยพอ week หลังๆน้องชายขึ้นมากเลยอะ
เก็บน้ำตาเธอไว้เลยเก็บเอาไว้ เอาไว้ใช้รดน้ำต้นไม้
อุ้ย วิลเลียมหล่อมาก
เลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อนเอาไปเอาไป
เลิกกับเขา โหชอบลายเต้นวงนี้มากเลยอะมันเต้นเป๊ะจริงๆว่ะไม่ได้เป๊ะอย่างเดียวนะเว้ยลายสวยด้วย
นะขอเหงาเป็นเพื่อนกับเธอ
สมกับแล้วที่เป็นจี
ถ้าเธอโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อที่เหลือเดี๋ยวฉันดูแลเธอก็ได
เอ็ม เอ็ม เอ้ยอันนี้เขาเป็น riser นะจ๊ะ
้
ค่าย RISER อืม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 โหมาป่ามาแล้วแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว เออโหมีท่อนโซโล่ว่ะโหเลโก้ โหแข็งแรงสุดๆโหน้องๆมัน approve ขึ้นเยอะเลยว่ะเป๊ะมากพร้อมมากคงซ้อมเยอะอะ
เลิกกับเขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาปะเอาปะ
เขา โหทุกคนกันเป็นหมาป่าหมดเลยอะ
ก็ฉันนั่งเศร้าด้วยคนเดียวฉันก็ชักเหงาขึ้นมาพอดี
ได้ดิ
นะเขาเหงาเป็นเพื่อนกับเธอให้ปะ
ชอบเสียงตุ้ยอะตุ้ยมีความแบบว่า
ถ้าเธอโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อที่เหลือเดี๋ยวฉันดูแลเธอ
เสียงแบบนวลๆแบบหวานๆน่ะ
เขาเดียวเหงาเป็นเพื่อนเอาปะ
เอาป่ะ
เอาปะ ก็ฉันนั่งเศร้าด้วยคนเดียว
วงนี้คือลงตัวมากเลยอะ
ฉันก็ชักเหงาขึ้นมาพอดี
มีแรปหนึ่งมีเต้นหนึ่ง
นะขอเหงาเป็นเพื่อนกับเธอ
main vocal สองนัดมาเป็น visual แล้วก็เต้น
ให้ปะ ถ้าเธอโอเคถ้าเธอเริ่มเบื่อที่เหลือเดี๋ยวฉันดูแลเธอก็ได
จริงๆก็ร้องดีทุกคนเต้นดีทุกคนแหละ
้
แต่จริงๆนะจะบอกว่าวิ visual ทั้งวงนะบอกเลย <laughs> แล้วเลือก main ยากมาก เพราะแต่ละคนมันน่ารักคนละแบบอะ อ้าวยังไม่จบเหรอ MayI
This afternoon, the Mysterious Boys have shown at the gallery in Bangkok.
เอ้ย อะไรมีข่าวอะไรกัน อ๋อมีข่าวด้วยว่ะ เออเอออะไรอะ LYKN มาม่าโอเค Riser ตบมืออีกครั้ง คือเราอะเห็นเส้นทางน้องๆตั้งแต่ The Alpha ที่แบบแต่ละคนแบบแข่งขันมาเลโก้ที่สี่คนก็คือมีเลโก้มีมีวิลเลียมแล้วก็นัทที่เคยเป็นอัลฟาอะไรเงี้ยแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นัทอ่ะโดนตกลงไปแล้วตอนนั้นทำให้นัท down มากแต่จริงๆมันเป็นข้อดีนะที่นัทได้แบบว่าแบบเหมือน push ตัวเองแล้วกลับขึ้นมาฉายยิ่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยตอนแรกอ่ะเราก็คิดว่าเอ้ยนัทไม่ได้แล้วแต่เราลุ้นมากเลยตอนประกาศผลแล้วนัทได้เราแบบกรี๊ดดังมากอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่แบบคือวิลเลียมอ่ะเป็นคนที่เหมาะมากที่จะได้เพราะว่าน้องมีความสามารถจริงๆอ่ะแล้วได้มาคนแรกแล้วก็เลโก้คือเต้นเก่งก็เหมาะอีกแล้วก็ตุ้ยอ่ะก็คือเป็นคือแบบเพิ่งมาในช่วงหลังๆแต่ก็แบบโดดเด่นมากอะไรเงี้ยแล้วก็รู้คิดว่าเหมาะเพราะตุ้ยเสียงดีมากเป็นแบบว่า main vocal ของวงได้ดีมากเลยแล้วก็นัทนัทก็คือแบบว่าแบบ visual แล้วก็เต้นดี character ดีคือแบบแล้วก็ฮงฮงก็ก็มา อี พี หลังๆกันที่เราเห็นนะเราก็ชอบฮงใน character ที่แบบเป็นตี๋ตี๋แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาน้องโชว์คือจะเต้นแบบว่าสุดอะคือห้าคนนี้เป็นห้าคนที่ที่โอเคเลยสำหรับเป็น The Alpha แต่เราก็ยังเสียดายน้องบางคนที่แบบอย่างนิกกี้หรือว่าฟลุกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอุ้ยโดดเด่นเหมือนกันก็อยากให้ค่ายอ่ะปั้นน้องเหมือนกันนะคะสองคนนี้แล้วก็อีกหลายๆคนเลยที่เราเห็นผลงานแต่ห้าคนนี้บอกเลยว่าโดนตกคือโดนตกตั้งแต่รายการแล้วคือสำหรับ เอ็ม วี เนี้ยเราว่ามันเป็นการเปิดตัวที่ดีคือ เอ็ม วี เนี้ยมันมันจะไม่ค่อยมีเรื่องราวอะไรเท่าไหร่เป็นแบบคล้ายๆแบบเออเหมือนเปิดกล่องมาแล้วเห็นน้องๆในความสดใสอีกแบบนึงซึ่ง เอ็ม วี เนี้ยเราว่าโอเคนะคือได้เห็นลายเต้นลายร้องของน้องๆที่ชัดเจนคือเปิดเดบิวต์มาเพลงนี้ดีที่เป็น เอ็ม วี ประมาณอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าน้องเต้นแข็งแรงขนาดไหนแล้วก็ร้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลุคก็คือดีอะน้องก็คือโตขึ้นนิดนึงอะจากตอนที่ในรายการแล้วก็เหมือนน้องอะซ้อมเต้นกันหนักมากแล้วก็ใน เอ็ม วี อะคือเต้นพร้อมมากแล้วก็แบบร้องดีทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้แล้วว่าเพลงช้าเป็นยังไงมันต้องมีเพลงช้าแต่ว่าแก๊งนี้คือเต้นดีอะชอบแล้วก็ลายเต้นสวยดูมีพลังหน้าคือมี attitude คือเหมือนจากรายการที่กรรมการคอมเมนต์ยังไงน้องก็เอามาใช้ใน เอ็ม วี เพลงนี้แบบให้เห็นเลยอะทุกคนคือดู shine ขึ้นมาเป็น character ของตัวเองเลยอะไรเงี้ยเก่งมากค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะเอ๊ะไม่แน่ใจว่า LYKN นี้มีชื่อด้อมยังอะคือเราก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้ติดตามแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีชื่อด้อมแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะถ้ามีใครคอมเมนต์บอกหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่าชื่อด้อมของน้องชื่ออะไรยังไงก็อยากให้ฝากทุกคนติดตามน้องๆ LYKN ทั้งห้าคนนะคะแล้วก็ศิลปินต่างๆในค่าย RiserMusic ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ว่าคราวหน้าเราจะ reaction อะไรค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ